ทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มาติดตามบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มันบัดซัมซุง มันบัดซัมซุงก็ได้อยู่ก้ากับหัว อันนี้อยู่ดูไทย อันนี้อยู่ยะ
นี่เป็นศูนย์ press center ค่ะ
ซัมซุง หรือว่าไปเซฟซัมซุงแล้วเหรอ
คณะสื่อมวลชนจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
อ๋ออ๋อยะ
ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน 8 จังหวัด บางส่วนก็มาอยู่ที่นี่นะคะ บางส่วนก็ติดตามภารกิจของ
เดี๋ยว จะได้หมดนะ
รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
ฮะ
และเจ้ากระทรวงต่างๆที่ลงพื้นที่ติดตามการบริหารราชการแผ่นดิน
อย่างนี้
สวัสดีน้องแคทค่ะ จากสวส
อันนี้อย่าง
ลำปาง
อันนี้ไทยอย่าง
ถ่าย YouTube จ้ะ
อ๋อเรียกว่าไลฟ์สด
ไลฟ์สด YouTube จ้ะ
อ๋ออะไร
<laughs> ในศูนย์ press center เจ้า อยู่ข้างล่าง อากาศหนาวหนาว
เออรายงาน FC หน่อยค่ะ
ตะกี้เราไปดูที่ห้องประชุมละ สวยงามมาก อันนี้กำลังรออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ที่จะมอบนโยบายการทำงานของข้าราชการ ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ เชียงใหม่นี่เจอน้ำท่วมมาช่วงเดือน ตุลาคมเนาะ เพิ่งจะฟื้นฟู แต่ทราบข่าวว่าทางใต้ค่ะ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนี่กำลังเผชิญกับน้ำท่วม แล้วก็หลายๆจังหวัด ส่งกำลังใจให้กับทุกจังหวัดนะคะ เราเข้าใจถึงสถานการณ์ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเป็นอย่างดี เพราะว่าเราเพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนั้นมา สู้ๆนะคะ ทางคณะทำงาน แล้วก็พี่น้องประชาชนด้วย บรรยากาศในห้องประชุมค่ะ ห้องประชุมของศูนย์ press center ซึ่งจะใช้หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะมา แถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนได้รับฟังตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเก้าอี้ของบรรดาสื่อมวลชนที่จะเข้ามาติดตาม แล้วก็เวทีข้างหน้าค่ะ ตรงนู้น จะเป็นที่นั่งของรัฐมนตรีสำนักนายกที่จะแถลงในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายทอด ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ รายงานให้กับผู้ชมได้รับชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะเอามารายงานให้ได้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ